ยาฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับครูคุยในช่วง Open Commission ค่ะ เย้ ก็พอดีว่าน้องรักเขาทักมานะคะว่าทำไมพี่ครูไม่เปิดคอมมิชชั่นล่ะ ตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าจะเปิดนะคะ แต่ต่อมาก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่เปิดดีกว่า เอ๊ะ เปิด เอ้ย ไม่เปิดว้าย พอ <laughs> โอเค เราจะมาเริ่มที่ผลงานที่ครูจะทำออกมาในการเปิดคอมมิชชั่นนี้นะคะ ก็ ไม่จำกัดค่ะ ขอแค่สั่งมาว่าจะเอาแบบไหนชิบิ ตัวเต็ม ครึ่งตัวอะไรแบบนี้ได้หมด ก็ขอแค่สั่งมาค่ะ ไม่มีจำกัด ยกเว้นไว้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นแบบ ถ้าเกิด 18 บวกคิวขอคิดไว้ก่อนว่าจะเอาแบบไหนได้บ้างนะคะ ก็ขอดูว่าเขาต้องการแบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้ โอเคนะ โอเค มาเริ่มที่ช่วงราคาแล้วกันนะคะ ราคาก็ 10 10 10 50 60 70 10 10 10 70 80 90 100 พอได้แล้ว ก็มาเข้าเรื่องกันเลยกันนะคะ ราคาก็ คิดไม่เกิน100 บาทค่ะ ดูจากผลงานแต่ไม่เกินราคา100 บาทแน่นอน โอเค มาเข้าเรื่องถึงการโอนนะคะ แต่ว่าการโอนนี่ต้องมาติดต่อครูที่ Facebook ก่อนนะคะ ครูถึงจะให้เบอร์ไปโอนเงินนะคะ โอเคนะคะ ก็ขั้นแรกนะคะ ให้กดไปตรงที่โอนเงินนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ ก็เดี๋ยวครูจะให้เบอร์โทรศัพท์ตามที่แอดไปทางเฟซนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน พอใส่จำนวนเงินเสร็จปุ๊บ ก็กด next ได้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ครูไม่ได้ ใส่จำนวนเงินนะ แล้วก็อันนี้เป็นการฟรีค่าธรรมเนียมด้วย โอเค ถ้าเกิดโอนทาง True Money Wallet ก็จะฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะ จ่ายตามราคาที่ครูกำหนดเลย โอเค ถ้างั้นก็ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมมา อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถึงครูจะ วาดไม่สวยก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย